กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในเสาร์วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับความฝันของไอ้ขุนนะครับเนาะไอ้ขุนเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อเด้อครับเด้อเพิ่งเพิ่งฝันดนๆที่เพิ่นฝันเนาะครับเนาะถ้าเพิ่นฝันขึ้นมาเพิ่นจะฝันแม่นนะครับงวดนี้เพิ่นฝันบอกได้ตัวเลขนะครับเขาบอกให้ไปซื้อเลขให้นะครับสามตัวนะครับจะเป็นเลขตัวใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ เพื่อตัวเลขความฝันของไอ้ขุนเนาะครับเนาะอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัล ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคือตอนเย็นๆมื้อนี้เนาะครับเนาะรอลุ้นกันเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะไปตีความฝันของไอ้ขุนนำกันเด้อครับเด้อ
ไอ้คุณสวัสดีครับ
ครับผม
เป็นยังไงที่จะมาฝันดี
ก็ผมฝัน ได้สามสี่มื้อแล้ว
บอกครับ
ครับ ฝันว่า มีผู้ชายมาฝากผมไปซื้อเลข ศูนย์เจ็ดศูนย์ครับพันคูณพัน
เพิ่นบอก บอกเป็นโตเลย
บอกเป็นตูเลย
ครับ
บอกเป็นตูเลยพันคูณพัน
ครับ
ผมเลย ไปหาซื้อให้เขาจนได้ ไปหาซื้อได้เอง
ครับ
เออตื่นเช้าขึ้นมานั่นผมเลย เขียนไว้เลย ไอ้ศูนย์เจ็ดศูนย์
อันในความฝันเพิ่นให้ไปซื้อเลขให้
ในความฝัน ให้ไปซื้อเลขให้ในความฝันน่ะซื้อให้
ครับ ครับ
ให้ควายแน่ว่าท่านพันคุณพันเด้อให้เงินมาห้อมเด้
ครับ
ผมเลยไปหาซื้อได้
ครับ
จน จนได้พุ่นละ ตื่นเช้าขึ้นมา ก็เลยบอกเขาว่าโอ้ยเอ้ยมาสั่น เลขข่อยฝัน ศูนย์เจ็ดศูนย์
อ๋อ
เขาฝาก ข่อยซื้อข่อยซื้อให้เขาได้แล้ว
ครับตื่นมา
พันคุณพันตื่นมาผมเลยเขียนไว้เลย
แก้แก้ความฝันเดี๋ยวมันฟังเลย
ครับแต่ว่าผมเขียนไว้เลยอ่ะเขียนไว้
อ๋อครับ
เลย
ฝันได้จังมือแล้วครับเนี่ย
ผมฝันได้สามสี่มื้อแล้ว
ฝันได้สามสี่มือเนาะครับเนาะ
ครับก่อนเจตังอยู่มาถามเมื่อวานนี่
ครับ
ครับ
อืม
โอ้ฝัน คักอยู่เลย
เคยฝันแบบนี้ปะ
ฮะ
เคยฝันแบบนี้ปะ
เคยฝันแบบนี้แม่นอยู่เชียงรายอ่ะถ้าผมซื้อ
อ๋อเคยถือเนาะครับเนาะ
เออเคยถือ
ครับ
เพราะว่าผมไม่เมื่อผมซื้อตลอด
เพิ่นบอกสามตัวเลยป่ะครับ
บอกสามตัวเลยครับ
บอกสามตัวเลย
ครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะ
ครับ โดนโน้นผมอยู่ฝันเดือนหนึ่ง
บ่ได้
ผมอยู่บ่ค่อยฝัน
อ๋อ
ไปนอนอยู่เชียงรายนี่ฝันเทื่อเดียวก็ถูก
ครับ
ครับ
โดนโดนฟันเนาะครับเนาะ
สามปีโดนโดนฝัน ตอนผมมา ผมมาอยู่เลดอยู่เลยเดือนสองเดือนผมก็บ่ฝันจนได้มาอยู่บ้านยังมาฝันห่วย
อืม
ฝันแปลกๆแล้วเนาะว่า
มาอยู่บ้านในดนนะบ่ครับนี่
ผมมาอยู่บ้านนี่ แต่ก่อนได้ จะเดือนนึงแล้ว
เกือบเดือนแล้วนะครับเนาะ
ครับเกือบเดือนแล้ว
เดินทางมาจากเชียงราย
อืม
มาทำงานอยู่บ้าน
ครับ มาทำงานอยู่บ้าน
คิดว่าเป็นผู้ใดมาบอกนะครับ
ว่าเป็น คนที่ คนหูจักกัน
อืมเป็นคนหูจักกัน
ครับคนหูจักกัน
หูจักคือเพิ่นได้แม่นบ่ครับ
ผมเข้าข้าวไว้คือที่เป็นคนหูจักกันอยู่ ครับ ให้มาฝากผมซื้อ
เพิ่นก็สั่นก็บ่กล้าฝากเนาะครับเนาะถามว่าหูจัก
ครับ อ่า
เพิ่นก็บอกสามตัวแค่นี้บ่ครับ
สามตัวแค่นี้เลย
ศูนย์เจ็ดศูนย์นี่เนาะครับเนาะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ไปซื้อลอตเตอรี่มาสองสี่ใบ
การไปซื้อ ผมซื้อลอตเตอรี่ไอ้
บอกครับยายยายก็
เนี่ย
ให้เราซื้อให้ไว้ขอซื้อให้มัน
ซื้อไว้แล้ว บอกครับ
ให้มันไว้
แสดงว่ามั่นใจในความฝัน
เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดนี่แม่ซื้อได้
เนี่ยมันมันบ่มีนะจับบ่ซื้อไว้
ครับ
ไอ้ น้ำไอ้
คือมาโอเคมาเอาเงินดอก
มันมาให้มาเอาเงินนี่
ครับ
คน
เด็กออกแล้วหมดละ
ผู้เรียกคนหนองบัวลำพูด้วยเพิ่น
ครับ
มาเป็นลูกหักนี่แม่นี่ นี่หยังไง
มันก็คืออยู่ครับ มันตรง
สู้กัน
มันตรงกับเลขสูตรคำนวณของคุณตายศอยู่ครับคุณตายศเป็นกันไงเจ็ดศูนย์สามมันเป็นเลขตัว
ครับ ครับ
มาอยู่
เดียวกันอยู่เจ็ดศูนย์
เนาะ
ครับ
<laughs> มันตรงกันอยู่ครับ
ไปหน้าไปหน้าเล่นแต่
แต่ผมซื้อนะผมจะบอกว่าผมซื้อตัวนี้
ครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแค่นั้น
ครับ
เลข อืมไม่ได้ซื้ออะไร
เอาเจ็ดเก้ามาจากไหนครับเนี่ย
ฮะ
เจ็ด
เจ็ดเก้าน่ะผมจะซื้อเลขหน้ารถผมอ่ะ
อ๋อ เป็นทะเบียนรถนะครับเนาะ
เจ็ดกับเก้าทะเบียนรถไง
ครับ
ทะเบียนรถไง เออทะเบียนรถ
อันนี้บอกเกี่ยวกับความฝัน
ผมเอาผมความฝัน
ครับครับ
บาทนี้ผมเลยไปถาม เลขไอ้ทะเบียนรถไอ้น้องแพทย์น่ะ
ครับ
ผมไปถามหมู่บ้านอยู่บริษัท เขาเลยเปิดคอมให้เบิ่งว่า
ครับ
เลขทะเบียนบริษัทส่งมาแล้วมันเป็นตัวนี้ แปดเจ็ดเก้าเจ็ด
แปดเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับเราเป็นทะเบียนรถเด้อครับเด้อ
ครับผม เออแต่ว่ายังกับคนส่งว่าท่านได้ส่งมาให้ผม
ครับ
แต่ว่าแต่คนส่งเขาเลยเขียนให้ผมมาทันที
ครับ
ผมเลยว่าโอ้คือถือเนี่ยผมมักจัดเลยว่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่ว่าผมจะซื้ออยู่แล้ว
<laughs> ตรงใจนะครับเนาะ
ครับ
เป็นเลขที่ตรงใจ
แจ้งอีกเลยมันนั่นก็นี่ใส่
อ้าวมันนี้ฉลองกันก่อนเด้อมันนี้
ครับ
ว่า
<laughs>
โอ้มันนี่เขา
ฉลองแบบ
ครับ
ไม่พัน
ย่อมย่อม
ลองจำ
คุณพันนั่นว่าคุณ
ครับพันคนพันนี่เขา
ซื้อ ซื้อพันคุณพันเนี่ยบ่ครับ โอ้แสดงว่ามั่นใจ
เขาฝากผมซื้อพันคนพัน
ครับ
เขาฝากผมแต่ว่า
ผู้ฝาก พันคุณพันบ่ให้อาบน้ำนี่เลยน้ำอาบตอนเผาน้ำมัน
พรุ่งนี้ผมจะซื้อเท่าไหร่ แต่อยู่ในยางกี่ไรอะต้องหาร้อยหุ้นหาร้อยอยู่หรอก
ครับ
ผมบ่เคยฝันนี่จักเสือ
เอาควง
บ่เคยฝันเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็มีความมั่นใจในความฝัน
ได้ครับเป็น
คือ แต่ละงวดอันผมฝันนานๆที่ผมฝันมันจะชิว
ครับ
โอ้ย
อันถึก อันถึกมือนี่ไอ้ที่ล่างานพาไปเที่ยวเชียงราย
<laughs> ครับ
ไปนั่งเด้อ
โอ
คอย้ล่างงานยูทูบเด้อ
เออ เออ
คอยสิล่าง
โอ้มันวิวมันสวย
ฮะ
ไปทำวิวเชียงรายนี่เป็น
ครับ
บ้านสวนกันนี่นอน
สถานที่ท่องเที่ยวนี่สวยอีหลี
ถึงหน่อยก็ไปเนาะ
ในเชียงราย
ครับ
เออ
โทษครับอ้าย
ห้องไว้จะไหนนะ
อ้ายผู้ฝันอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ได้เข้าขวด
ฮะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ผมอ่ะ
ครับ
ผมเกิดพศสิบสอง
สิบสอง
ครับ
สิบสองกับ
บวกลบคูณหารเอา
ห้า
ครับ
ห้าสิบสาม
เอาเข้าขวดได้เข้าขวด
ห้าสิบสามนะครับเนาะห้าสิบสอง
ก็เป็นเอาเข้าขวดมาเนี่ย
สอง
ห้าห้าสิบสาม
สอง
หกห้า
หกห้า อืม
ปีนี้หกห้าหนึ่งสองห้าห้าสิบสามปี
ครับ ครับ
ครับ อายุห้าสิบสามปีเนาะครับเนาะ ผู้ฝันก็อายุห้าสิบสามปีเด้อครับเด้อแต่ว่าเพิ่นว่ามีคนมาให้ฝากซื้อเลขครับเลขศูนย์เจ็ดศูนย์
ไง เฮ้ย
ข้าวใจก็บอกข้าวนะ
ครับ
เอ้ย เอ้ยครับอายุเท่าไหร่ห้าสิบสี่
ผม ผมหาสิบหาผมเกษียณเลยครับ
ห้าสิบห้า เสียงแล้ว
ผมเกษียณหมดเลย
โอ้เออ
เจรับเงินอะไรเลย
เจ้ายังไม่ให้เกษียณเหรอไอ้คุณ
<laughs> ผมเลยรับเงินประกันสังคมเลยครับ เนี่ยกำลังติดต่อเรื่องอยู่
อ๋อ ครับ
ครับ
โอ้ โอ้หน้าตายังหนุ่มๆอยู่เนาะเอ้ยโอ้
<laughs> โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย เออเออหน้าตายังหนุ่มๆอยู่
อายุหลายบ่อายุเกินหน้าตาแม่นบ่
บ่แม่น ผมคุยกันมาอยู่แล้วไอ้แฟนผมน่ะ
บ่ครับ
หันบ่พร้อมกันกันสิเกิดก่อนไปบ่กี่ปี
ว่า คิดว่า
เกิดก่อนคิดว่านี่
ค่ะ
หันบ่พร้อมกันก็ไปนี่เราสิเกิดก่อนไป บ่กี่ปีดอกนี่ว่าแต่ว่ากันอยู่
ครับ
ครับว่ากันอยู่ เนาะ
ผมห้าสิบห้าพอดี
ไว้ผมบ่ได้ยอมซื้อบ่ได้ทำก็สิยอมได้ บ่ได้ทำยอมยอมไป
ย่อมอยู่ครับ
ว่าเนี่ย
งอกมัดหัว
นั่นบอกวันหัวเราบ่ได้ตัดผมผม
เจ้ายอมเจ้ากระนุ่งคือเก่า
บ่ได้ยอม
จะไผเป็นไผล่ะคันยอม
อาอายุบ่สำคัญดอก
ครับผมครับครับ
อายุว่าสำคัญ โอ้มืออื่นนี่จะร้องเลยเนาะคันเลขเอาตัวนี้เนาะ
ครับ นี่ว่าเป็นสองเลยเพราะว่าปกติ
วันนี้จะร้องจะร้องยกยก
ผม
ปูจานเหยียบเลยเด้อปูจาน
ผมสิบ่ค่อยเน้นกับซื้อเลขซื้อหยังแล้วก็ปล่อยให้เขาซื้อเขาซื้อตัวไหนทางอันผมเน้นแตะก่อนนี่อันผมเน้นซื้อผมซื้อซื้อหนักๆไปเลย
ครับ
จัดหนักเลย
เออ พี่ชายโทรมาบอกผมตาแต่ผมนอนอยู่ทงตาลอยหลายปีแล้วล่ะ
ซื้อเลขเจ็ดเงิน เป็นคนซื้อเลขก็เป็น
ไอ้พี่ชายบอกว่า เน้นบนเด้อ ล่างล่างเอาไว้นิดหน่อย ผมซื้อตัวนั้น บนนั้นแปด ถ้าถูกนะเป็นเงินแปดหมื่น
ครับ
อันคอยเอาเก้าหาหนึ่งแปดสิบใบก็แปดสิบใบตัวกลับหนูเอายี่สิบใบแล้วมันจะเสียเสียงของข่อยเขามา
ถ้าถูก เออ
<laughs>
บ้างบินด้วยสองหมื่น
คือ
เขาตบมือไว้หัวถึงแปด
บ่
ว่าพี่ชายโทรมาหา
หมื่นเนาะ
ได้หลายเนาะ
ผมแม่เจ๊ดัง
เสียใจปานทั้งละเนาะ
เขามาบ้างบินเลยจะถึงเลขแปดหมื่นของวันว่าเสียงว่าบ้างบินนี่ยัง
บ่ศูนย์บ่โทรบ่
มันอยู่ทงพี่ชายโทรมาหามันทำมัน
สองหมื่น เปลี่ยนเปลี่ยนไปเดียวกันแล้ว
ครับ
เออ
บ้านตัวต้องตรง
เน้นบนเลยล่างล่างบ่ต้องก็ได้ว่าซั่น
ก็เลยกลับแกมันออกเก้าหา
มันเป็นเลขความฝันนี่บ่ครับ
เรื่องความฝัน
แล้วเจ้าได้มาแต่ใส่หัว
อ๋อ
เรื่องความฝัน
ครับ
พี่ชายผมอยู่กับศิล
แต่โดนอันนี้แต่โดน
โดนแล้ว
ครับ
แต่โดน
ตาโดนละที่ ตาโดนแล้วได้ประมาณสักสองสาม
เขาว่าเงี้ยหนักเลย
โทรมาบอก
ปี
เดี๋ยวนี้คนบอกว่า
สามปีว่า
กับช่วยติดต่อมันค่าแง่คนถ้าคน
บ่ได้ แต่กับเฮ็ดงานอยู่เป็นงานอยู่อบจกาฬสินธุ์น่ะ
ครับ
พี่ชายผมเป็นงานอยู่
ค่ะ
อบจกาฬสินธุ์นี่
ทุกมือนี้ก็ได้
ครับทุกมื้อ
เราโอ้ยเราต้องมีเลขไหมคะว่ายังหักสาวแล้วนี้เจ้าก็ได้
อบจ แต่เพิ่นนี่มักเล่นเลข
แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาทำมาแต่ใส่ตัวเดียวเก้าหาตัวเดียว
มักเล่นเลข ตัวเดียวก็หาตัวเดียวผมเน้นเข้าหาเน้นบนเลยก็ได้จับอ่ะ
เน่นบนจะว่าเขาเอาล่าง
ครับ
พี่ชายยี่สิบใบผมตั้งซื้อยี่สิบใบล่าง บ่กลับบ่ต้องกลับพี่ชายบอกว่าบ่ต้องกลับตาเพิ่นนั่นก็เรียนหวยคักเดือน จนเงินเดือนแทบสิบ่เหลือเพิ่นน่ะพี่ชายผมน่ะเออ เออเรียนเงา เรียนเงา จนเขาแก้ซื้อหนักหันแก้ถือแก้ถือหนักคือกัน
ครับ
โทรไปถามว่าเลขออกปุ๊บ
การได้การเสียนะครับเนาะ
โทรไปถามว่าไอ้เจ้าถือบ่
ครับ
โอ้ยไอ้บ่ถือเจ้าว่ามันออกล้างเออไอ้ซื้อตัวบน
โอ้โหคนซื้อบ่กลับเนาะครับเนาะ
โอ้ บ่เลขบ่ได้กลับเพราะว่าเราอ่ะ
บ่กัน บ่กันบนราง
เน้นบน
ครับ
เน้นซื้อบนล่างเดียวเลยอ่ะ
ครับ
แกซื้อหนักพร้อมเนี่ย
แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาบอกให้ซื้อเลขกันศูนย์เจ็ดศูนย์
ครับ ครับ
ให้ตัดอยู่บ่ครับนี่คือตรงๆเลย
รอบนี้ ตรงๆเลยว่านั้นเลยเออเจ็ด
บอกครับ
เจ็ด
<laughs> ย้ายว่ากลับไปเด้อว่า
อ่า ครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์นาะครับเนาะ
เรามีซื้อ
อันนี้เป็นความฝันเนาะครับเนาะ
ครับครับครับเป็นความฝัน
เราสู้กันฟังเนาะครับเนาะ
ครับก็สู้กันตั้ง
ผู้ใดมากระจัด
อ่า
ผู้ใดคัดก็ดูก็เพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะ
ครับ ครับเออ
แต่ว่า
เป็นเด็กแนวทาง
ตารางเอาฝากซื้อนะผมหาซื้อให้เขาได้เลย
ครับ
หนึ่งก็เป็นแค่
จนผมตื้นมาผมเขียนไว้
เรื่องหนึ่ง
ครับ
เนี่ยเรียก
เขาซื้อหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่ง
ได้มาจากตลาดกับพ่อพอดี
ครับ
เขาซื้อสามไปแบ่งให้เขาไง
เนี่ยเรียกแม่ผมฟันมาขึ้นเลย
ครับ
เขาซื้อหาที่บาทที่แบ่งให้เขายี่สิบห้า
เขาฝากซื้อ
เจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับเนาะสำหรับทะเบียนรถเนาะ
เขาขอเขา
อันนี้
ครับ
ขอนั่นเขาก็ได้ก็
ไม่ได้ฝันเกี่ยวนะครับเนาะแต่อยากซื้อ
อันนี้บ่ได้ฟังเขียน เพราะว่าผมผมจะซื้อเลขสองตัวนี่แค่นั้น
ครับ ครับ
ไอ้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดกับศูนย์เจ็ดศูนย์แค่นั้น
ครับ
บัดนี้เลขเก้ากับเลขเจ็ดนี่ผมจะซื้อทะเบียนรถผม
อ๋อเป็นเด็กชอบ
บัดนี้เมื่อวานนี่ผมเลยจะถามทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์อีน้องแพทย์น่ะ
ครับ
ไปแบ่งให้เขา
อ่าฟีโน่คันนี้ออกไหมอ่ะ
ครับ
เขาเลยชี้มาให้เขาเปิดเบื้องความไอ้ทะเบียนออกมาแล้วนะจ้าว่าซั่นเขาเลยเขียนให้ผมมาบริษัท
ครับ
แต่ว่าเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพ
แปดเจ็ดเก้าเจ็ด
แปดเจ็ดเก้าเจ็ดมันเลยว่าตรงกับผมมากอีก
ครับ ครับ
เอ้า
ก็เป็นเลขมากนะครับเนาะ
ก็เร็ว เออก็โทรบอกอีนั่งอยู่เชียงรายอีกนั่งเวินเรียกทะเบียนรถออกมาแล้วเลย
โอ้โทษหอดเชียงรายจน
อีนั่ง
ครับ
เออมอไซค์คันนั้นมันได้ฟรีเลย
ครับครับ
ฟรีนู่นคันไหนอยู่เชียงรายมันได้ฟรีเลย
ขอให้ความฝันเป็นตัวเลขโชคลาภด้วยครับเด้อขอให้โชคโชคมันนานกันทุกคนเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ